วันนี้เด็กๆลงมาข้างล่างก่อนนะคะ แต่ก่อนลงมาคือ ไปปลุกค่ะ ไปกระโดดเปิดห้องนอนนะคะ วันนี้จับได้นะคะว่าใครเป็นคนกระโดดเปิดอะค่ะ บาวจีใช่ไหมคะ ดูคนเราทำท่าเบสโลฟกันแล้วนะคะ แล้วหายไปไหนมีคนแอบเข้าห้องนอน เดี๋ยวจะโดนตี หลังจากมีเด็กบอกดื้อบุกห้องนอนแบบนี้ไป ก็ลงมานอนตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ่นมีแบบเอารถไป เช็ค หน่อยค่ะ แล้วก็หลังจากเช็ครถเสร็จก็ว่าจะแวะไป เซ็นทรัลนะคะ ไปทำธุระค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปให้เด็กๆเขานอนอยู่บ้านกัน
นี่นะคะ วันนี้ก็คือเอารถมาทำยางนิดหน่อยนะคะ ด้านข้างค่ะ ก็เอามาให้คุณเจดูนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเมื่อกี้ได้ขึ้นไปดู CRV ตัวใหม่ด้วยสวยดีนะคะ ส่วนวันธรรมดาคือคนน้อยมากนะคะ ชอบมากเลยอะศูนย์ รีบมาทำธุระเร็วๆที่เซ็นทรัลนะคะ หลังจากเสร็จธุระที่ Honda เมื่อกี้เดินผ่านโซนของกินมาคือแบบน่ากินเยอะมาก เดี๋ยวจะวนกลับมาซื้อนะคะ ธุระหลักๆวันนี้ก็คือจะมาแลกเงินนะคะที่ Super Rich ค่ะ แล้วคืออีกนานนะคะกว่าจะได้บินค่ะ แต่มาแลกไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าหลังๆมารู้สึกจะไม่ค่อยว่างนะคะ วันนี้แบบผ่านพอดีก็เลยมาแลกไว้นะคะ น้อยค่ะอันนี้แบบข้าวขาหมูน่ากินมาก ค่ะ อันนี้เดี๋ยวสั่งกลับบ้านนะคะ ค่ะ เอาเป็น ซื้อเป็นแบบเนื้อขาหมูกลับบ้านนะคะ แล้วก็สั่งเต้าหู้เพิ่มค่ะ กินชานมนะคะ แต่ว่าโคยเตะอยู่ไกลอยู่ซื้อโอริโน่แล้วก็ซื้อเครปด้วยเลยดีกว่าค่ะ เจ้าประจำสมัยทำงานที่เก่า สั่งเป็นแบบแฮมไข่นะคะ เป็นของชอบสมัยก่อน แล้วก็ชานมไข่มุกโอริโน่ค่ะ มาซื้อไดฟุกุไปกินกับแม่ดีกว่าค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ อุ๊ยมีแค่นี้เองเหรอ น้อยจัง โอ้ร้านเมื่อกี้พนักงานพักไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเค้กแล้วกัน เอา อันนี้มันต่างกันยังไงอะคะ coffee กับมินิกาแฟอะค่ะ อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ เอา Coffee and Choc ก็ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดชุดหนึ่งแล้วก็จุ๋ยกล้วยชุดหนึ่งค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้วไข่แฮมของเรา เมื่อก่อนกินหน้าโรงเรียนแบบอันละ20 บาทไหมอะแต่มันก็10 กว่าปีที่แล้วเนาะอันนี้นั่งเท่าไหร่อะ85ป่ะ แต่แบบแผ่นใหญ่นะคะ
ดีค่ะเด็กหญิงแบ็คจี รีบมาต้อนรับเลยมันรับถึงหน้าประตูเลยนะเนี่ย อีกคนนึงก็มานะเมื่อกี้มามีเห็นแวบๆบ้านแม่จี โอ้เขิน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 อะไรอะคะ ขอฝนซะหน่อยเนาะขอฝนซะหน่อยค่ะ วันนี้ไปรับพี่จิ๋วหลิวมาเรียบร้อยครับ รอเข้าบ้านเลยแค่เปิดประตูไปหน้าบ้านเนาะกลับมาพร้อมแบ็คใหญ่ใช่ไหมครับ กลับมาพร้อมกันครับมามีเก่งมากเก่งมาก
ลูกสาวจะขึ้นบ้านแล้วค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลย แบ็กจีนเขาต้องแบบ รอก่อนนะคะ
พี่จิ๋วหลิวก็จะขึ้นด้วยครับพี่จิ๋วหลิวขึ้นด้วยครับ
แบ็กจีเข้าห้องนอนแล้วค่ะ เก่งมากเก่งมาก แม่หญิงบาจีก็เข้าห้องนอนแล้วค่ะ อ๋อมันมีไม่พาขึ้นเหรอคะ หลับฝันดีค่ะหลับฝันดีนะ ไหมคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ วันนี้ไม่ได้เล่นกับหนูเลยเนาะ